การต่อสู้ในสังเวียนเล่นยังไง ได้อะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผม Rookie Toon การเข้าสู้ในสังเวียน สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องมี 2 อย่างแรกเลยคือ ลูกแก้ววิญญาณ และลูกแก้วบอส โดยลูกแก้ววิญญาณจะแบ่งเป็น 3 ระดับ คือทั่วไป เมจิ แร ซึ่งให้ค่าการเพิ่มแต้มรางวัลแตกต่างกัน ส่วนลูกแก้วบอสจะเอาไว้เปิดสังเวียน โดยเพื่อนๆสามารถเพิ่มบอสได้สูงสุดถึง 12 ตัวต่อสังเวียน และยิ่งเราเพิ่มวิญญาณหรือเพิ่มบอสของรางวัลก็จะเพิ่มเติม แต่ก็แลกกับมอนในสังเวียนจะเก่งขึ้นอีกด้วย ในส่วนของรางวัลจะมี 6 ระดับก็ตามในคลิปเลย แนะนำเพื่อนๆลองลงและตีเท่าที่เราไหวนะครับ ภายในสังเวียนเรามีโอกาสได้ลูกแก้ววิญญาณแห่งโกลาหล ซึ่งลูกแก้วนี้เอาไว้เปิดสังเวียนบอส โดยจะสุ่มบอสที่เจอมีบอสไก่กับแมงป่อง สำหรับคนที่จะลงสังเวียนบอสนี้ เพื่อนๆควรมี damage ระดับหนึ่งแล้วนะครับ เพราะเลือดบอสเยอะมาก เมื่อเราฆ่าบอสจบ จะมีโอกาส drop หินวิญญาณ เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามาใน patch นี้ โดยหินวิญญาณนี้จะเรียกวิญญาณแต่ละแบบมาช่วยโจมตี หรือมา buff เสริมการโจมตีให้แก่ตัวละครของเรา และหินวิญญาณยังเพิ่ม op ต่างๆ ให้เราอีกด้วย เพื่อนๆดูตามนี้ได้เลย ช่องแรกคือรูปแบบของวิญญาณ ต่อมาคือส่วนของ skill ของวิญญาณ เมื่ออัพหินวิญญาณจะปลดล็อกส่วนนี้ ส่วน3บรรทัดล่างคือ op ที่จะเสริมให้เราครับ มาในส่วนของการออฟหินวิญญาณ หินอัปเกรดเลเวลเอาไว้เพิ่มเลเวลหินวิญญาณ แบบเดิมๆอัพได้สูงสุดที่เลเวล 10 ขยายเลเวลหินเอาไว้เพิ่มค่า max ของหินวิญญาณจาก 10 เป็น 11 สูงสุดได้ถึง 30 กำเนิดหินวิญญาณเอาไว้สุ่มประเภทวิญญาณ และ3 op ด้านล่างนี้ครับ แต่เมื่อเราอัปเกรดแล้วเราจะไม่สามารถสุ่มใหม่ได้นะ หมุนเวียนหินวิญญาณ เอาไว้ย้อนกลับมาเป็นหินใหม่ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ